สวัสดีครับคุณผู้ชมเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมของขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United ก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับสโมสรกิเลนผยองของเราจะเปิด เอส ซี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ก็เป็นการใช้สนาม เอส ซี จี Stadium เป็นครั้งที่สองในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด นี้นะครับสำหรับโปรแกรมไทยลีกเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ชนกับคอนเสิร์ต Guns N' Roses นะครับก็เลยทำให้สโมสรกิเลนผยองของเราต้องขอสลับไปเป็นทีมเยือนในการบุกเยือนชลบุรี เอฟ ซี มาก่อนนั่นเองครับแต่ว่านัดนี้นะครับจะได้ใช้ เอส ซี จี Stadium ในการแข่งขันกับทีมนครราชสีมาถึงแม้ว่าพื้นสนามเองจะยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็น่าจะเป็นการเหมาะที่เราจะเล่นที่บ้านของเราเพื่อที่จะคว้าแต้มสำคัญก่อนที่จะเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีใต้ในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามกับสโมสรอูซานฮุนไดนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าช่วงนี้โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเตะกันค่อนข้างถี่เลยนะครับเนื่องจากว่าจะต้องว่างเว้นให้กับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยในโปรแกรมคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายที่ทีมชาติไทยของเราจะเปิดราชมังคลากีฬาสถานพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียแล้วก็บุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยจำเป็นจะต้องมีโปรแกรมไทยลีกเบียดเบียดกันพอสมควรนะครับ ซึ่งโปรแกรมไทยลีกก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเตะกันไปเมื่อกลางสัปดาห์นั่นเองนะครับสโมสรกิเลนผยองของเราก็สามารถบุกไปเอาชนะทีมพัทยายูไนเต็ดมาได้สามประตูต่อศูนย์ก็เลยทำให้ยังรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีกอยู่ตอนนี้แข่งขันมาห้านัดเก็บชัยชนะห้านัดรวดมีอยู่สิบห้าคะแนนเต็มนะครับ ในส่วนของความพร้อมของผู้เล่นในวันพรุ่งนี้นะครับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็ต้องรอเช็คความฟิตของทิสตองโดและลีโฮนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ ทิสตองโดเจ็บจากการฝึกซ้อมก่อนพบกับพัทยายูไนเต็ดส่วนลีโฮนั้นก็เจ็บในเกมที่พบกับพัทยายูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็ต้องเช็คความฟิตในวินาทีสุดท้ายว่าจะลงสนามช่วยทีมในเกมพบกับทีมสวาทแคทนครราชสีมาได้หรือไม่แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากว่ามีตัวแทนทดแทนทั้งสองคนนี้ได้นะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งแบ็คขวาพิทักษ์พงศ์กุลสุวรรณนะครับที่ได้รับความชมเยอะพอสมควรในเกมนัดที่แล้วที่ลงมาแทนทิสตองโดและก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับกล่าวเป็นว่าถ้าทิสตองโดและลีโฮยังไม่พร้อมก็น่าจะรอสำหรับการลงสนามในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่จะบุกไปเยือนอูซานฮุนไดก็น่าจะดีกว่านั่นเองนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับสโมสรกิเลนผยองของเราก็น่าจะเจอโจทย์ที่หนักจากทีมสวัสดิ์แคทนครราชสีมานะครับเนื่องจากว่าเกมล่าสุดของพวกเขานั้นบุกไปแพ้ให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมานะครับไม่มีแต้มนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันพรุ่งนี้คาดว่านครราชสีมาน่าจะมาเน้นรับแล้วก็รอสวนกลับตามสไตล์การทำทีมของมิลอสโจซิกนะครับ ก็อาจจะทำให้เกมในวันพรุ่งนี้เป็นเกมที่อึดอัดพอสมควร ซึ่งวันนี้เมืองทองทีวีของเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานถึงความพร้อมของลูกทีมของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานกันครับ วันพรุ่งนี้ครับเราต้องเปิด เอส ซี จี Stadium นะครับพบกับทีมสวาทแคทความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับพี่แบน
ความพร้อมก็ต้องต้องรอเช็คอีกเหมือนเดิมแหละเพราะว่ามีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บจากแมตช์ที่แล้วอยู่อย่างลีโอก็ต้องเช็คความฟิตนะแล้วก็ออฟนะก็ต้องเช็คเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ ส่วนผู้เล่นหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องความล้าก็ต้องเช็คความพร้อมแล้วก็ อะไรอะ ความอยากที่อยากเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีแมตช์กับอูซานอีกอย่างเงี้ยก็ต้องเอาคนที่มีความพร้อมที่สุดแล้วก็ต้องต้องต้อง พักผู้เล่นเพื่อไปเล่นที่อูซานด้วยอะไรเงี้ย
เพราะว่ามีหลายคนแอบเชียร์เลยในกระทู้บอลไทยบอกว่าอยากให้พี่แบนพักกำลังหลักเพื่อไปชนกับอูซานเพราะว่าเมืองทองมาขนาดนี้มีโอกาสลุ้นที่จะได้ผ่านเข้าไปตรงนี้พี่แบนตามสไตล์พี่แบนเรามักจะมองเกมต่อเกม
ใช่มันก็มองเกมต่อเกมแล้วก็โอเคให้ความสำคัญกับแมตช์ที่กำลังจะมาถึงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า ผมเชื่อว่าแฟนบอลทุกคนแหละก็ต้องอยากเห็นผลการแข่งขันที่ดีแล้วก็ แต้มสำคัญสำคัญที่เราต้องได้ในบ้านอะไรเงี้ยมันก็ ก็ก็บอกไม่ได้นะก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดครับก็อาจจะต้องต้องมีการพักผู้เล่นหลักๆไว้สัก สามสี่ คนอะไรเงี้ยอืม
นครราชสีมาจริงมือลอสเจลซิกก็เคยทำเป็นผู้ช่วยของ เอส ซี จี เมืองทองเหมือนเขาก็รู้สไตล์ เอส ซี จี เมืองทองถึงแม้ว่าผลงานของเขาสองเกมหลังจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ประมาทไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าอย่างที่รู้แหละว่าทุกทีมที่มาเล่นในบ้านเราก็ต้องเล่นเกมรับแล้วก็เกม compact แล้วมันก็เป็นงานยากที่จะจะจะต้องหาวิธีการเจาะนะครับงั้นก็ ก็ต้องต้อง ใช้ความอดทนแล้วก็มีวินัยพอสมควรในการเล่นด้วยก็ก็คิดว่าพรุ่งนี้อ่าเราพยายามที่จะเอาสามแต้มให้ได้เพื่อรักษา อ่าผลงานแข่งขันให้ให้ดีตลอดอะไรเงี้ย
ในส่วนของอาการบาดเจ็บที่ซองโดไม่หนักมากใช่ไหมครับ
อ่าไม่ ลีโฮไม่ไม่หนักมากครับแต่คิดตองโดเนี่ยน่าจะต้องต้องต้องดูวันนี้อีกทีว่าการเป็นไงแต่ว่าไม่น่าจะเล่นได้ในในวันพรุ่งนี้เพียงแต่เราหวังว่าเขาจะเล่นได้กับแมตช์อุซานอะไรเงี้ยอืม
ครับผมแต่พิทักษ์พงษ์เองก็ได้รับคำชมจากเว็บบอร์ดต่างๆว่าโอ้โหเติมมันเหมือนกันใช่ไหม
ครับผมก็เป็นสไตล์คล้ายโดแล้วครับที่ที่เราเราเราคิดว่าเขาน่าจะเหมาะสมกับการ
ครับ
แย่งชิงตำแหน่งกับกับโดเปลี่ยนกันเล่นอะไรเงี้ยก็ก็คิดน่าจะ support ได้ดีอะไรเงี้ยก็ถือว่าน้องเขาเขามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอยู่แล้วก็ถือว่าทำได้ดีในแมตช์ที่แล้ว
อีกนัดเดียวจะทำลายสถิติต่างๆก็สิบห้านัดอันนี้คาดหวังไหมครับพี่แบน
ไม่ได้คาดหวังเพราะว่ามันจะกลายเป็นความกดดันสำหรับตัวเราแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับผมว่าพยายามที่จะให้เด็กๆคิดว่าทำแต่ละนัดให้มันดีที่สุดแหละถ้าเราทำดีที่สุดมันก็มันก็ได้ผลตอบแทนที่ดีอะไรเงี้ยก็หวังว่าเราจะ
ครับ
สามารถเอาชนะได้พรุ่งนี้ครับ
เกมที่สองในบ้านที่เตะที่ เอส ซี จี Stadium พี่แบนก็อยากให้กองเชียร์เขาให้กำลังใจกันเยอะๆถึงแม้ว่าเตะดึกมากนะสองทุ่มนะฮะ
ก็หวังว่าแฟนบอลจะมาให้กำลังใจเรานะเพราะว่ามันมันเป็นช่วงก่อนพักเบรกให้ทีมชาติด้วยเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นแมตช์สุดท้ายของของของในรอบนี้พยายามที่อยากให้ทุกคนมามาให้กำลังใจนักเตะเยอะๆครับเราจะเอาสามแต้มเพื่อแฟนบอลให้ได้ครับ
ยังไงแล้วแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองกันเยอะๆนะครับที่สนาม เอส ซี จี Stadium นี่เพิ่งจะเตะในบ้านเป็นครั้งที่สองเท่านั้นเองนะครับในฤดูกาลนี้แข่งขันกันดึกสักนิดหนึ่งนะครับช่วงเวลาสองทุ่มตรงแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับหลายต่อหลายคนอาจจะต้องทำงานกันในวันเสาร์นะครับพอทำงานเสร็จก็สามารถที่จะเดินทางฝ่าการจราจรที่ติดขัดที่แจ้งวัฒนะและก็เมืองทองธานีนะครับเข้ามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราได้นะฮะในเกมที่นักเตะของเราอาจจะล้าจากเรื่องของโปรแกรมที่เตะกันทีๆเสียงเชียร์นี่แหละครับเป็นกำลังใจที่ทำให้พวกเขาคว้าสามคะแนนที่ต้องการเอาไว้ได้ในวันพรุ่งนี้และก็สร้างสถิติเป็นทีมแรกที่สามารถชนะติดต่อกันรวดถึงสิบห้านัดให้ได้รวมไปถึงการให้กำลังใจนักเตะที่กำลังทำสถิติอยู่ณขณะนี้อย่างธีรศิลป์แดงดาอีกหนึ่งประตูเท่านั้นนะครับก็จะทำประตูครบหนึ่งร้อยนัดในการลงสนามรับใช้สโมสร เอส ซี จี Muangthong United ในโปรแกรมไทยลีกครับยังไงแล้ววันพรุ่งนี้ช่วงเวลาสองทุ่มตรงเจอกันที่ เอส ซี จี Stadium เต็มความจุกันนะครับ